ทำยังไงให้ลูกค้าได้ประสบการณ์การไหว้เจ้าไหว้พระใกล้ๆเคียงกับที่เขามาด้วยตัวเองที่ฮ่องกง ผมทำงานอยู่ Lalamove นะครับ เป็น Head of Marketing ที่เมืองไทยนะครับ อยู่ประมาณ 1 ปี แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่Lalamove Headquarter นะครับ ก็คือเป็น global marketing ที่นี่นะครับ ทีนี้มันก็คือได้ไอเดียของการเป็นแพลตฟอร์มตรงนี้ขึ้นมา ผนวกกับการที่ผมมาที่ฮ่องกงเนี่ย ก็พอได้ยินมาบ้างแหละว่าวัดฮ่องกงมีชื่อเสียงคนไทยเนี่ยก็ชอบมาฮ่องกงมาไหว้เจ้ากัน ผมก็เลยลองเอาผนวก 2 อย่างเนี้ยเข้ามาด้วยกัน จากการที่เป็นคนขับกับคนส่งเนี่ยมาเป็นวัดกับคนที่มีแรงศรัทธาในการทำบุญ มันเป็นเหมือนการทดลองว่าลองผิดลองถูกอะครับ เพราะว่าเราไม่ได้มีสูตรสำเร็จ ไม่ได้มีตัวอย่างจากแบรนด์อื่นหรือว่าอะไร เราเป็นคนสร้างแพลตฟอร์มนี้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องลองผิดลองถูกเอง เราจะทำยังไงให้ลูกค้าเนี่ยบินมาไม่ได้ แต่ประสบการณ์ที่เขาจะได้รับ เขาจะได้ใกล้เคียงกับสิ่งที่เขามาไหว้ด้วยตัวเองที่ฮ่องกง ก็เลยคิดว่าเป็นขั้นตอนการไหว้พระออนไลน์ ปกติแล้วเราก็ต้องซื้อชุดไหว้ หลังจากนั้นก็ต้องมีการเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด ผมก็จะเขียนชื่อแปะชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด แล้วก็คำขอพรลูกค้าให้ ผมก็จะให้ลูกค้าเนี่ยนะครับ ก็คือจุดธูปด้วยเหมือนกันที่เมืองไทย ผมก็จะเดินไปที่หน้าองค์พระ แล้วก็วิดีโอคอลผ่านไลน์นะครับ เพื่อลูกค้าจะได้พูดสวดมนต์ขอพรด้วยตัวเอง เหมือนกับเวลาที่เขามาไหว้ด้วยตัวเองที่นี่เลย
นี่นะครับ จะเป็นพิธีการสะเดาะเคราะห์นะครับ ไลฟ์สดวิธีการสะเดาะเคราะห์ครับผม
พอเสร็จปุ๊บก่อนที่จะกลับ ก็ทางวัดเขาก็จะมีเป็นเหมือนซองแดงนะครับ เป็นของมงคลทุกคนจะได้รับนะครับ ผมก็จะส่งลูกอันเนี้ยไปให้กับลูกค้าที่เมืองไทย ผมเรียกตัวเองว่าผมเป็นสะพานบุญออนไลน์ ให้กับกลุ่มคนที่เคยมาหรือไม่เคยมา อย่างคนไทยอะครับ ลูกค้าผมเนี่ยมีเยอะมากๆเหมือนกันที่ไม่เคยมาไหว้วัดที่ฮ่องกง แต่เคยได้ยินชื่อ บางคนอาจจะไม่มีเวลา อาจจะไม่มีบัดเจ็ตในการที่จะบินมาที่ฮ่องกง ไม่ว่าจะก่อนโควิดหรือหลังโควิดก็ตาม เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมองว่าเป็นโอกาสที่ดีในการที่เขาจะได้ลองไหว้ลองขอพร ลองทำบุญกันที่วัดดู เริ่มต้นที่ราคาตั้งแต่แบบ 288 บาท เป็นราคาแบบสมเหตุสมผลที่ทุกคนสามารถจับต้องได้อะไรเงี้ยครับ จนถึงราคาที่สูงมากๆเลย อย่างเช่นเป็นธูปที่ใหญ่มากๆเลย อย่างวัดแชกงอย่างเงี้ยครับ ธูปหนึ่งก็ราคาเป็นหลักหมื่นก็มี บางคนที่ซื้อชุดใหญ่ก็อาจจะเป็นการขอบคุณหลังจากที่ได้สิ่งที่ตัวเองขอแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าคนเริ่มต้นก็ชุดเล็กก่อน ชุดเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยครับ 288 บาท มีหลายคนเคยถามครับว่าแล้วหลังโควิดล่ะทำยังไง ผมคิดว่าด้วยลูกค้าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมสามารถตอบได้เลยว่าหลังโควิดแล้วเขาก็ยังไหว้กับเราคือเรื่องของแนวทางที่ผมทำอยู่แล้วก็ดำเนินการอยู่ผมไม่ได้มีวัดแค่ฮ่องกงอย่างเดียวนะครับผมไปเปิดที่มาเก๊าแล้วนะครับวัดอาม่าวัดเจ้าแม่กวนอิมที่มาเก๊าก็มีแล้วเหมือนกันไปไหว้ที่วัดหลงซานนะครับที่ไต้หวันก็มีแล้วเหมือนกันในเป้าหมายของผมก็คือผมก็ต้องการที่จะเปิดในทุกประเทศทั่วโลกคือไม่ว่าจะเป็นพม่าอินเดียหรือว่าเกาหลีใต้รวมทั้งเมืองไทยเองด้วยเหมือนกันที่ผมวางเป้าหมายว่าผมจะไปเปิดสำหรับคนไทยในทางกลับกันก็คือว่าสำหรับคนต่างชาติที่อยากจะไหว้พระผมก็จะมี service นี้ในอนาคตอันนี้คือเป้าหมายที่ผมวาง